สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Oma Thai Channel นะคะ วันนี้จะมาเล่าเรื่องของน้องคนหนึ่ง เพื่อนพาญาติมาตีท้ายครัวผัวฝรั่งของเรา น้องเขาบอกว่าน้องเขาอะแต่งงานมา 5 ปี คือใน 5 ปีที่แต่งงานเนี่ยเขาก็ตั้งแต่ก่อนแต่งงานแล้วนะเขาก็มีความสุขด้วยกันอะไรกัน แต่สามีเนี่ยบอกได้เลยว่าไม่เคยไปเยี่ยมบ้านน้องเขาเลย เพราะว่าสามีเป็นนักธุรกิจ คือไม่มีเวลามากมาย มาประเทศไทยก็มีเวลาแค่ 2 อาทิตย์ ถ้าเกิดว่าจะไปเยี่ยมบ้านเราหรืออะไรเราเนี่ยเขาไม่มีเวลา ซึ่งเขาก็จะจัดการที่จะรู้จักครอบครัวเรา โดยการที่ออกค่าตั๋วเครื่องบิน ค่ารถ ค่าโรงแรมให้แม่เรามาเจอกับเขาในสถานที่ท่องเที่ยวที่เขาอยู่ ก็คือเขาก็รู้จักครอบครัวเราดี คราวนี้รักใคร่ปรองดองกันดีมากมาย ก็ประมาณว่าขอแต่งงาน แต่ก็คืออย่างที่บอกว่าเขาเป็นนักธุรกิจเขาไม่ค่อยมีเวลา เขาก็ไม่เคยไปเยี่ยมบ้านน้องเขาเลย คราวนี้ก็แต่งงานมาได้ 5 ปี คราวนี้ฝรั่งคนนี้ก็ที่ว่างานยุ่งๆก็งานลดน้อยลง ก็ด้วยความที่ว่างานลดน้อยลงก็มีเวลามากขึ้น ก็เลยคุยกับน้องเขาว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าไหม ฉันไม่เคยไปเยี่ยมบ้านเธอเลย คือที่ประเทศไทยทางต่างจังหวัดเนี่ยไม่เคยไปเลย ก็มาเที่ยวเนี้ยเราจะมาด้วยกัน 2 เดือน 2 เดือนนี้ก็คือว่าฝรั่งเขาเข้าใจว่าน้องเขาก็คิดถึงครอบครัวเนาะ ก็เอาอย่างนี้แล้วกัน เราจะไปอยู่บ้านเธอ 1 เดือน จะไปอยู่บ้านเธอ 1 เดือน แล้วก็เราถึงจะไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวอันนู้นอันนี้กันอีก 1 เดือน รวมเป็น 2 เดือน แล้วก็ถ้าเกิดว่าพ่อแม่เธออยากจะไปเที่ยวกับเราด้วย เขาสามารถจะไปกับเราได้สักอาทิตย์หนึ่งอะไรประมาณนี้ เพราะฝรั่งเขาก็มีเงินพอสมควร ฝรั่งใจดีนะคะทุกคน ก็ทุกอย่างโอเค ในขณะที่แต่งงานกันมาเนี่ย สามีฝรั่งก็ส่งเสียให้พ่อแม่ เพราะว่าพ่อแม่ก็แก่แล้วเนาะ ก็ส่งเสียให้พ่อแม่ให้อะไร แต่น้องเขาก็ไม่ได้ว่ากอบโกยว่าอุ๊ยจะต้องเอาค่านั่นค่านี่ ก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้น ก็อยู่กันแบบพอเพียง พ่อแม่ก็ไม่ได้กอบโกย ฉันอยากได้รถ ฉันอยากได้บ้าน ก็ไม่ใช่ ทั้งๆที่รู้ว่าลูกเขยฝรั่งเนี่ยเป็นคนฐานะดี แต่ก็ไม่เคยขอบ้านใหม่ ขอรถใหม่ หรือว่าขอเงินใช้แบบเว่อร์ๆ หรือขอเงินไปใช้หนี้ก็ไม่เคย ฉะนั้นฝรั่งคนนี้ก็ใจดีกับครอบครัวอันนี้มาก เพราะว่าครอบครัวนี้ไม่ได้เป็นอย่างที่เขาได้ยินมาเลยว่า เขาก็เล่าให้เมียเขาฟังนะ เขาได้ยินมาว่าผู้หญิงไทยเวลาแต่งงานกับผู้หญิงไทยต้องแต่งงานทั้งครอบครัว พอแต่งงานเสร็จพ่อแม่ก็อยากได้บ้านใหม่อยากได้รถใหม่ เดี๋ยวก็น้องชาย เดี๋ยวก็น้องสาว ทุกคนจะต้องเดือดร้อน ทุกคนจะต้องอยากได้ของใหม่หมด แล้วเมียฝรั่งก็จะมาคุยกับฝรั่งเพื่อขอผัวไปให้ญาติพี่น้องตัวเอง หรือไม่ก็ทำงานหาเงินส่งเสียครอบครัวตัวเองเนี่ยอันนี้เขาเล่าให้ฟังเนาะ แล้วน้องเขาก็สามีน้องเขาเนี่ยเขาก็บอกว่าถ้าเธออยากไปทำงานที่จะทำส่วนนั้น ฉันก็ไม่ได้ว่า แต่ฉันทำงานมาเหนื่อย ฉันไม่ได้มีเงินส่วนนี้ให้ครอบครัวเธอมากมาย ฉันให้ได้เฉพาะพ่อแม่เธอให้กิน เพราะว่าฉันเข้าใจว่าครอบครัวคนไทยจะต้องนึกถึงบุญคุณพ่อแม่เลี้ยงดูพ่อแม่ เข้าใจตรงนี้ แต่ว่าถึงขนาดว่าญาติพี่น้องเนี่ยเขาขอบาย เขาบอกเลยว่า ถ้าเธออยากส่งเสียเธอก็ไปทำงานเอาเอง แต่ถ้าเธอคิดว่าเธอไม่ได้ส่งเสียอะไร เธออยากจะอยู่บ้านเฉยๆดูแลฉันอย่างเดียว เธอก็มีกินมีใช้อยู่แล้ว เพราะว่าฉันก็ทำงานดีมีเงินในระดับหนึ่ง เขาก็พูดประมาณนี้เนาะ คราวนี้ถึงคราวไปประเทศไทย การที่พ่อแม่ไม่เคยขออะไรเนี่ย มันเป็นสิ่งดีที่ว่าฝรั่งอยากให้ด้วยใจ โดยที่ไม่ได้ขอไงทุกคน ฝรั่งก็ไปเห็นว่า โอ้ โอ้ มาครั้งแรก โอ๊ย ตายแล้วบ้านเขาเป็นแบบนี้เนาะ อุ๊ย ตายแล้วบ้านเขา ไม่ คือบ้านก็ต่างจังหวัดก็ไม่ใช่บ้านดีบ้านอะไร แต่เขาก็ไม่เคยขอไงทุกคน เขาแต่งงานมา5ปี พ่อแม่ก็ไม่เคยขอ อยากได้บ้านใหม่ก็ไม่เคยขอ แต่นี่ฝรั่งไปเห็นบ้าน ฝรั่งก็ โอ้ เธอ ฉันคิดว่า ฉันจะใจดำกับพ่อแม่เธอไม่ได้แล้วล่ะ คือฉันอยากจะปลูกบ้านให้พ่อแม่เธอ ฝรั่งก็ไปติดต่อบริษัทเป็นเรื่องเป็นราวเลย ก็คือจะให้มาปลูกบ้านให้พ่อแม่ ก็ประมาณนั้น แต่นี้ในหมู่บ้านก็ฮือฮาจากที่ว่า คือพ่อแม่เป็นคนไม่เคยเรียกร้องขออะไร และไม่เคยเวอร์ว่ามีลูกเขยฝรั่ง แต่นี้เมื่อฝรั่งไปติดต่อบริษัทบ้านที่จะมาปลูกบ้านใหม่ให้ อย่างนั้นอย่างนี้ คือเขาให้เอง เขามีน้ำใจให้เอง ฉะนั้นออกแบบบ้านเขาก็ออกแบบเองอะไรเอง มันก็ฮือฮาในหมู่บ้านทุกคน มันก็ฮือฮาจากที่เคยพูดว่า โอ๊ย ลูกสาวไปได้ผัวฝรั่งคงจะได้ผัวจน เพราะว่าได้แต่งงานมา5ปีแล้วพ่อแม่ก็ยังอยู่บ้านเหมือนเดิม ไม่ได้มีอะไรดีขึ้น แค่มีเงินกินเงินใช้ไปวันๆเท่านั้นเอง ไม่ได้มีเงินทองมากมายโอเวอร์เหมือนแม่ครอบครัวของเมียฝรั่งหลายๆคนก็จะประมาณนั้น เพราะเมียฝรั่งหลายๆคนก็จะมีบ้านมีรถมีอะไร แต่อันนี้เขาไม่มี เขาก็ใช้ชีวิตสมถะของเขา และเขาก็คิดว่าเขาก็ไม่จำเป็นต้องใช้รถ เพราะเขาก็แก่แล้ว เขาก็อยู่บ้านของเขา ตามใช้ชีวิตตามประสา แต่นี่ฝรั่งไปเห็นแล้วด้วยความสงสารก็อยากปลูกบ้านให้ แต่นี้พอไปติดต่อบริษัทชื่อเสียงก็โด่งดังอะทุกคน เขาจะมาปลูกบ้านให้ เขาก็บริษัทก็มาดูมาออกแบบมาอย่างนั้นอย่างนี้ ก็ชื่อเสียงโด่งดังกระหึ่มในช่วงเวลาเดือนหนึ่งที่ฝรั่งไปอยู่ที่นั่น ก็กระหึ่มไปอยู่ได้2อาทิตย์นะชื่อเสียงก็โด่งดังมากในหมู่บ้านเนาะ ใครๆก็โอ้ตายแล้ว จริงๆแล้วได้ผัวฝรั่งรวยนี่นา ไม่ใช่ว่าผัวฝรั่งกระจอก เพราะว่าจ้างบริษัทมาทำก็จ่ายเงินสดนะ ไม่ได้จ่าย ไม่ได้ว่าอันนั้นอันนี้ก็บ้านก็คงจะประมาณหลังใหญ่น้องก็ไม่ได้เล่าเนาะ คราวนี้ ญาติพี่น้องที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน จากที่เคยว่าตอนที่มาแรกๆที่มามีผัวฝรั่ง ไม่อยากมีใครเข้ามาทักทาย มา say hello มาแบบว่าทัก โอ้ เป็นยังไงบ้างสบายดี ไม่มี พอรู้ว่าผัวจะปลูกบ้านให้ ผัวไปติดต่อบริษัทฮือฮากันในหมู่บ้าน ญาติมาเต็ม มาสวัสดี สวัสดีฝรั่งแนะนำตัวเองแบบนั้นแบบนี้ และมีญาติอยู่คนหนึ่ง เขาก็พาญาติของเขาอะมา ก็คือมันไม่ได้เป็นญาติสักทีเดียว มันเป็นญาติห่างๆที่ว่าคือโตมาด้วยกันทุกคน โตมาด้วยกัน แล้วก็ต่างคนก็ต่างมีครอบครัว แล้วก็ของเขาก็ยังมีความสุขดีของเราน่ะ ก็คือถูกผัวทิ้ง แล้วก็เราก็เลยจับพลัดจับผลูไปได้ผัวฝรั่งประมาณนี้ ก็กลับมาหาเราในฐานะญาติและเพื่อนประมาณนี้ พร้อมกับพาน้องสาวมาด้วย ซึ่งน้องสาวเนี่ย ก็น้องสาวไม่ได้มีสามี น้องสาวก็ยังสาวอยู่ แล้วก็คือสเปคฝรั่งเลยแหละประมาณนั้น ก็พามาก็แนะนำ ก็น้องเขาไม่เข้าใจว่า ญาติคนนี้หรือเพื่อนคนนี้พาน้องมาทำไม เขาก็พามาแนะนำอันนั้นอันนี้ เสร็จแล้วก็น้องก็ออกแนวแบบว่าเหมือน ก็พอภาษาอังกฤษงูๆปลาเขาไปออกแนวอยากจะคุยกับฝรั่งซะมากกว่าที่จะคุยกับเรา น้องเขาก็ไม่เป็นไรบางทีคนไทยอ่ะ ต่างจังหวัดอ่ะบางครั้งเจอฝรั่งก็อยากจะฟุตฟิตโฟไฟเขาก็ไม่ได้ซีเรียสกับตรงนี้ น้องเขาไม่ได้ซีเรียสกับตรงนี้ แต่ ญาติเนี่ยพยายามที่จะชวนเราออกไปข้างนอก ไปตรงนู้นไหมเนี่ย ฉันจะพาเธอไปตรงนู้นตรงนี้ไปพาไปทำธุระนั่นแหละประมาณนั้นไปทำธุระแต่โดยที่ว่าหลังจากไปทำธุระเสร็จก็ให้ ญาติตัวเอง น้องสาวตัวเองเข้ามาหาฝรั่ง ประมาณว่าอ้าวเมียเธอไม่อยู่เหรอฉันมาเยี่ยมเมียเธอนะอะไรประมาณนี้ ซึ่งจริง ๆ แล้วอะเขารู้กัน ก็ออกแนวมาอ่อยผัวเรา คราวนี้น้องเขาบอกเขาก็ว่าจริงๆธุระมันไม่จำเป็นเลย เพื่อนก็พาแวะนั่นแวะนี่แวะนู่นแวะนู่นแวะให้มันเสียเวลาไปซะอย่างนั้น น้องก็บอกว่าไม่ได้หรอกเดี๋ยวฉันต้องกลับไปกินอาหารกลางวันกับสามีฉันเพราะว่าเรานัดกันแล้วเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกเพราะว่า น้องสาวฉันน่ะจะไปรอเธออยู่ที่นั่นอย่าไปรอเธออยู่ที่โรงแรมเพราะว่าเดี๋ยว นัดเจอกันที่โรงแรมที่ผัวเธออยู่นั่นแหละเดี๋ยวเขาลงมาถ้าเขาเจอน้องฉันก็อยู่ที่นั่นไม่เป็นไรเดี๋ยวเราช้าไปช้าสักนิดหนึ่งเราทำธุระกันให้เสร็จเรียบร้อยก่อนซึ่งจริงๆธุระก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเลยคือพาแวะเรื่อยเปื่อยแวะซื้อกาแฟตรงนั้นแวะซื้อขนมตรงนี้แวะอันนู้นอันนี้คือให้มันเป็นเรื่องธุระซะงั้น ซึ่งน้องเขาก็เริ่มหงุดหงิดแล้วว่าเอ้าทีแรกก็ว่าอยาก ปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนแต่ตอนนี้มันแลมันยังไงก็ไม่รู้ก็ไม่สบายใจ ก็แต่ต้องอดทนกะว่าถ้าครั้งต่อมาเชิญมาจะชวนไปจะไม่ไปอีกแล้ว คราวนี้กลับมาถึงโรงแรม ก็เป็นไปดังว่าน้องสาวของเพื่อนและของญาติคนเนี้ยก็นั่งคุยกับสามีเรา เพราะว่าสามีเราลงมาปุ๊บก็เจอเขานั่งรออยู่ที่ข้างล่างแล้วเขาก็ชวนสามีเราคุยอันนู้นอันนี้อันนี้อันนั้น เล่าประวัติเราให้สามีเราฟัง ว่าเรามีผัวแล้วผัวทิ้งแล้วก็เรามีลูกแต่ผัวรับผิดชอบเราเป็นคนไม่รับผิดชอบลูกเต้า อะไรเลยคือเป็นคนเห็นแก่ตัวนิสัยไม่ดี คือเรื่องนี้จริงๆแล้วน้องเขาเล่าให้สามีเขาฟังก่อนที่เขาจะแต่งงานกันด้วยซ้ำ ว่าเขาเคยมีสามีมาก่อนแต่สามีเขามีฐานะฉะนั้นเวลาเลิกกันสามีได้เอาลูกไปเลี้ยงโดยที่ว่า น้องเขาเนี่ยก็ไปเยี่ยมไปหาเป็นบางครั้งบางคราวซึ่งในขณะที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยน้องเขาก็ได้บางครั้งแฟนฝรั่งเนี่ยก็ซื้อช็อกโกแลตซื้ออะไรส่ง มาให้กับลูกเขาที่อยู่กับผัวเก่าเขาเช่นกัน ซึ่งอันนี้ฝรั่งรับรู้แต่ว่าฝรั่งเขาก็ไม่ได้พูดอะไรไงแต่ว่าญาติน้องสาวของญาติคนนี้มาเล่าในทำนองที่ว่าไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ เมื่อน้องเขามาถึง ก็เห็นว่าเขานั่งคุยกันอยู่แต่น้องเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร ก็น้องเขาบอกว่า ขอโทษด้วยนะฉันขอเวลาเป็นส่วนตัวอยู่กับสามีฉันเพราะว่าเราจะไปกินอาหารด้วยกันเพราะเรานัดกันไว้ เรามา holiday กัน ถ้าเกิดว่าวันไหนที่ว่านัดเจอเพื่อนฝูงแล้วค่อยว่ากันใหม่ ก็คือน้องสาวของญาติก็หน้าเสียไป ตอนนี้น้องเขาก็ไป พอน้องเขาไปสามีเขาก็เลยเล่าให้ฟังว่า เออผู้หญิงคนนี้เขามาเล่าให้ฉันฟังนะว่าเธอไม่ดีแบบนั้นไม่ดีแบบนี้ เออให้ฉันน่ะระวังเธอไว้ แต่สิ่งที่เขามาเล่าอ่ะ น้องเขาไม่ได้เป็นไง ให้ระวังว่าจะกอบโกยเงินเธอ เออเป็นคนใจดำที่ว่าจะเอาเงินอย่างเดียว ไม่มีความรักให้ใคร แม้กระทั่งลูกตัวเองก็ยังทิ้ง เออ แล้วก็ถูกผัวทิ้งที่ถูกผัวทิ้งเนี่ย เพราะว่าเป็นคนเห็นแก่ตัวไม่ดูแลลูกไม่ดูแลครอบครัว ก็คือเอาไปพูดซะแบบนี้ แต่จริง ๆ แล้วที่น้องเขาอยู่กับสามีเนี่ย คือเขาดูแลสามีดีทุกอย่างมันตรงกันข้ามแต่กับที่ผู้หญิงคนนี้พูดไง น้องเขาอยากจะมาแชร์ให้กับ เพื่อนๆ หลาย ๆ คนฟังว่า แม้กระทั่งญาติสนิท เพื่อนที่ว่าเรารัก ก็อย่าไว้ใจ ดูนะ พอรู้ว่าเรามีผัวรวย เออ พยายามแยกเราออกจากสามี แล้วส่งหลานเข้ามาใส่ไฟเรา ถ้าสามีเรา เออเป็นคนไม่ดีหรือว่าเป็นคนที่แบบว่าอะไรก็ได้หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็คงจะพลัดจะผลูไปกับเขาซะแล้ว เกือบเสียผัวให้กับ น้องสาวของญาติ เพราะแค่ต้องการอยากได้ฝรั่งคนนี้ เพราะคิดว่าฝรั่งคนนี้รวย คนไทยที่เป็นแบบนี้ถามว่ามีเยอะไหม มีเยอะ ฉะนั้นน้องเขาอยากมาเตือนว่า พี่ๆน้องๆคนไหนที่ไปประเทศไทยไปกับสามี อย่าแยกออกห่างจากสามีให้มากนัก อย่าคิดว่าญาติเราจะไว้ใจได้ อย่าคิดว่าเพื่อนสนิทเราจะไว้ใจได้ บางครั้งเพื่อนสนิทเราก็พาญาติมาตีท้ายครัวเราเช่นกัน ก็วันนี้เขาก็มาเล่าเรื่องของเขาแค่นี้เนาะไม่ด่าไม่ว่ากันเนาะแค่เขาเล่าเรื่องเขาแชร์ประสบการณ์ของเขาว่าเขาเกือบถูกน้องสาวของญาติของเพื่อนเนี่ยแย่งแฟนไปมาใส่ไฟอันนู้นอันนี้ดีดีที่เขามีผัวดี และในขณะที่อยู่ด้วยกันเขาไม่ได้ทำตัวเหมือนที่ผู้หญิงคนนี้ไปเล่า ให้ฝรั่งฟังฝรั่งเขาจึงไม่เชื่อ แต่บางคนนะฝรั่งบางคนนะก็จะหูเบาเชื่อ หรือเต็มใจเชื่อ เพราะว่าชอบผู้หญิงคนนี้ก็เป็นไปได้ แต่น้องเขาโชคดีที่แฟนเขาไม่เชื่อ ก็วันนี้ก็เล่าแค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับน้องๆคนไหนที่มีประสบการณ์คล้ายๆอย่างนี้ ก็เข้ามาคอมเมนต์กันได้ เพราะว่าน้องเขาบอกว่าพี่เหตุการณ์อย่างเงี้ยมันมีหลาย ๆ คนที่น้องเขารู้จักเขาบอกว่าที่หนูรู้จักอะพี่มีหลาย ๆ คนที่มาเล่าเรื่องคล้ายๆกับของหนูเลย ที่หนูเจอเลย แต่หนูไม่เคยคิดว่าหนูจะเจอด้วยตัวเอง หนูก็เลยเอาเรื่องนี้มาแชร์ให้พวกพี่ๆเพื่อนๆในเพจฟัง ขอขอบคุณเจ้าของเรื่องมากนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ